สะเด้ย ใจหมดเลย เฮดจ้างนั่งรอเล่นครับคุณอาร์มี่ ไททานิกคุณเท่มากเลยนะครับผม วันนี้น่ารักจังน่ารักเป็นปกติครับแน่ ทำอะไรนะครับว่างครับ วันนี้ SLAPKISS มีเล่นที่ร้านฟัง Please นะครับทุกคน ใครว่างก็มาเจอกันได้ขึ้นสี่ทุ่มครึ่งนะครับ เปลี่ยนชื่อแอคตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ยเปลี่ยนมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนกลับแล้ว Verify ไม่ผ่านนะครับ ฮันแน่เสยนะครับ ทุ่มหนึ่งอย่าลืมไปฟังเพลงนนทนนท์กันนะครับว่าไงครับพี่มดกินชาเขียวอีกแล้วเป็นปกติครับผม ที่ไหนอ่ะวันนี้เล่นที่ร้านฟัง please นะครับอยู่ที่ แถวเซนลาดอะตอบไม่ถูกแฮะ ฝนตกไหมไม่ตกครับทานข้าวยังยังเลยครับผมเพิ่งอ่านเอ้ยไม่ใช่เพิ่งออกกำลังกายเสร็จครับ พี่โดสรุปหลานพี่มีน้องไหมยังครับผม เล่นกี่โมงวันนี้สี่ทุ่มครึ่งครับ พร้อมโดนจีบยังอย่าพึ่งได้ไหม Energy ยังไม่พร้อมสู้ใครทั้งนั้นนะครับตอนนี้ น่ารักมากไม่ไหวบ้านะครับงานถัดไปมีที่ไหนอีกอะ ร้านเหรอถ้าเป็นร้านเหล้าก็เป็นไลท์เฮาส์วันที่แปดนะครับ ที่ไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับ สวัสดีครับพี่แพรเย็นนี้กินอะไรดีคะอืมเดี๋ยวไปกินที่ร้านครับว่าไงพี่นิก ฮ่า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  คิดถึงฟัง please คิดถึงการถ่ายรูปใช่ อยากให้มาเล่นขอนแก่นอยากไปเล่นเหมือนกันนะครับแต่ว่า ร้านนี่ ยังไม่มีจ้างมานะครับ อยากเป็นพระอาทิตย์บนข้อมือเธอนะครับอานี่ เอ่อทุกเพลงของ SLAPKISS อยู่ในอัลบั้มเพลงโปรดเลยครับชอบมากขอบคุณนะครับ ตาราง SLAPKISS คือดีนะครับผม ขอบคุณครับ เลิกจีบแล้วค่ะใครเขาจีบแฟนตัวเองอื้อหือเล่นใหญ่ตั้งแต่หัวค่ำเลยนะ เซ็นทรัลเวิลด์กี่โมงเดือนหน้ายังไม่แน่ใจเลยครับ เพลงดีติดหูทุกเพลงฝากแชร์ต่อให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆพ่อแม่ญาติโกโหติกาด้วยนะครับผม เชียงใหม่ is calling นะครับ โดยิ้มให้ดูทีหนึ่งต้องเล่นมุกครับผมยิ้มไม่เก่ง โดครับ ขออนุญาตดูเล็บหน่อยคือตอนนี้เล็บมันพังแล้วอะ เอาไว้เดี๋ยวไปทำใหม่นะครับอันนี้เป็นมังโก้หัวหน้าหน่วยที่หนึ่งนะครับของหนวดขาว สวัสดีครับคุณโดสวัสดีครับ เพื่อนหนูชอบพี่มากเลย เพื่อนหนูชื่อมาริวันขอบคุณนะครับมาริวันนะครับ น้องชื่อมาริทูปะเนี่ยนะครับ อ๋อเซ็นทรัลเวิลด์หกโมงเย็นเหรอใช่เหรอ ก่อนจะเข้าเมษาขอเข้าตาเธอหน่อยได้เปล่าได้เสมอบอกเลย ขอสมัครเป็น เอฟ ซี ด้วยคนฮะโหลดทั้งอัลบั้มฝากด้วยนะครับแชร์ไปให้ทั้งโลกเลย อยากมีคุณโดเป็นแฟนใหม่คนโปรดจีบสิอาจจะติดก็ได้นะนะครับ คิดลายเล็บใหม่ไว้ยังคิดละคิดละนะครับ คิดละ รอทำเล็บรอบหน้าทำเล็บอะไรดีครับ เดี๋ยวค่อยไปคิดหน้าร้านแล้วกันครับ วงการทำเล็บเข้าแล้วออกตลอดเข้าแล้วเข้าตลอดไปใช่นะครับ มารอหน้าร้านแล้วเก่งมากนะครับแนะมีเล่นด้วยวันนี้มีเล่นครับชื่อแม่หนูเฮ้ย ไม่ดีเลยนะล้อชื่อพ่อชื่อแม่เนี่ยไม่ดีเลยนะ อย่าว่าชื่อแม่เพื่อนได้ไหมคุณแม่มาริวันนี่เขาสุดยอดแล้วนะ นะครับ อันยองขอสมัครเป็น เอฟ ซี หน่อยมาเลยครับยินดีครับผมเจอกันเซ็นทรัลเวิลด์ครับแต่วันนี้เล่นที่ฟังพลีสนะเดี๋ยวหลายคนที่ดูไลฟ์สับสนนะครับ เอาหน้าร้านเมาแล้วพ่อหนุ่มไฟแรงปะเนี่ยใครๆก็ว่างั้นนะครับ น่ารักขอบคุณครับผม ไม่จีบพี่โดแล้วห่างแถวยาวเกินนะครับ <laughs> เป็นกันไปนะครับ ดีครับพี่โดน้องคิดถึงจะเลยคิดถึงเหมือนกันนะครับ มี plan มาเชียงใหม่โคราชไหม เรายังไม่ได้เช็คตารางงานเลยแฮะแต่น่าจะยังไม่มีนะ เพิ่งรู้ว่าการไม่มีเธอมันทรมานขนาดนี้นะครับพี่ครับผมแวะมาจีบไหนขอสักมุก ฟังเพลินจนไม่มีอะไรจะถามเลยพี่โดรู้จักคนก่อนสามสิบไหมคะหืม วันนี้ทำไมมาเร็วล่ะว่างครับวันนี้เล่นโคตรดึกเลยครับผมไอพอดสวัสดีครับผม ไม่ใช่แฟนคลับแต่อยากบอกว่าโดนเสียงคุณโดตกแบบจังๆเลยขอบคุณนะครับเป็นแฟนเพลงก็ได้นะครับ ได้คิวที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับ จีบพี่โดที่ห่างแถวอยู่ในราคาไปต่อไม่ถูก มี plan มามาบ้านเราไหมอันแน่ บอกแม่เตรียม เซตอาหารไว้เลยนะครับผม คิดถึงคุณโดอีกแล้วเจอกันได้เจอกันได้นะครับวันนี้ฟัง please นะครับ ขอนแก่นจะเปิดแล้วค่ะหวังว่าจะได้เจอกันเร็วๆนี้สาธุครับอยากกลับบ้านมากเหมือนกันนะครับวอนผู้ใหญ่ขอนแก่นนะครับผม อยากไปหาแต่วันนี้ป่วยอดเลยเจอกันเดือนหน้าดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ปลอบผมหน่อยครับพี่โดผมเศร้าอกหักเรื่องอะไรมาครับผมหรือว่าโดนอะไรมาครับ โดครับแฟนใหม่คนโปรดมีแผนจะทำเป็นซิงเกิลไหมชอบมาไม่มีครับผมเดี๋ยวแฟนเก่าคนโปรดไม่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไม่อยากเป็นแฟนคลับแล้ว อยากเป็นแฟนคลับอืมครับ รอมานครสวรรค์อีกรอบโหน่าจะอีกสักพักใหญ่ๆเลย เฮ้ยทำไมเล่นมุกเดียวกันอ่ะมุกซ้ำนั่นเนี่ย เกลียดการเตรียมเซตอาหารนะครับจีปิโร่ทางห่างแถวก็ไม่กลัวเพราะหนูเสียงดังพร้อมตะโกนอ่ะ เริ่มเลยโหย พี่โดช่วยคิดมื้อเย็นหน่อยเป็นเราเราจะเลือกกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ อยากจ้างมาเล่นที่บ้านต้องเก็บเงินกี่บาทเอ่อตอนนี้ SLAPKISS ค่าตัวอยู่ที่ สี่หมื่น ครับแต่ว่าคนกันเองจะลดให้เป็น ห้าหมื่นห้าพัน ละกันนะครับ เดือนหน้าไม่เจอเซเลบีขอไปเจอที่ลิเบอร์ตี้ดาวนั้นได้เลยนะครับฝากเอ็นดูด้วยนี่คุณก้าเขาอยู่นี่นะครับ
อะไรนะ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
เออมีคนบอกว่าเอ่อเดือนนี้ไม่ไม่ได้มาดู SLAPKISS เลยแต่ขอไปดู Tilly Birds ก่อนนี่ก็เลยบอกว่างั้นฝากฝากดูกล้าด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
วันนี้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวนะครับผม
อ่า ถ้าถ้ามั่วก็ฝากถ่ายคลิปมาให้ดูด้วยไหม
ไม่มั่วโอ้โห คุณกล้าคุณเก่งขนาดนี้จะมามั่วได้ไงครับผม นะครับ มีแต่คนจีบพี่โดนะครับสีสันชีวิตครับผมไลฟ์บ่อยๆเลยนี่แหละครับว่างครับ อยากส่งของให้ค่ะส่งทางไหนได้นะครับเดี๋ยวส่งไปที่ค่ายได้ครับแล้วก็เขียนว่าให้คนที่เท่ที่สุดใน Love Is นะครับผมเขาก็จะรู้ทันทีนะครับว่าเป็นผมนะครับ <laughs> อกหักครับเพลงล่าสุดตรงกับชีวิตเลยนะครับเอางี้เราจะบอกวิธี move on ไวๆละกันมันเป็นเทคนิคเรา อกหักไม่ผิด มันเจ็บมันแน่นอนเพราะเราผูกพันถูกไหมแต่ว่าการทำความเข้าใจ ของความสัมพันธ์อ่ะมันคือแกนสำคัญสำหรับเราเลยคือยอมรับทุกอย่างถ้าในความสัมพันธ์นั้นเราเต็มที่แล้วไม่เห็นมีอะไรต้องเสียดายเลย การเจ็บปวดคือเรื่องปกติ คือสีสันชีวิตถ้าวันหนึ่งเราไม่เจ็บนั่นคือเราไม่มีหัวใจนะครับ เอาไปว่าถ้าอยาก move on ไวๆก็ออกไปอยู่กับเพื่อนบ่อยๆนะครับแล้วก็ หาอะไรทำบ่อยๆ แล้วก็คิดเสมอว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้เราก็อยู่คนเดียวนี่ทำไม วันนี้เราจะอยู่คนเดียวไม่ได้ล่ะจริงไหม ลองดู คนดีคนชั่วมีอยู่ทั่วไปแต่คนดีกับมีกับใจมีแค่พี่โดนะครับอืมนะครับ เก็บใจไว้ดีๆนะครับเดี๋ยววันไหนเราไม่มีตังค์เราจะขอเอาไปขายนะครับผม อยากเจอพี่โดสักครั้งแต่ไม่มีโอกาสได้ไปดูเลยสักวันหนึ่งเราจะต้องได้เจอกันครับ ติดโควิดอบไปดูเลยไม่เป็นไรนะครับโคราชอยากเจอมากอยากเจอโคราชเหมือนกันนี่บ้านแม่ผมเลยนะโคราชอะ รู้จักจักราชไหมครับ ไม่อยากมีนาแล้วอยากมีเธอมากกว่าเอ้า เอาให้แม่มาขอเลยมามาจบๆไปนะครับพี่โดผิวดีมากนะครับเวอร์มากนะครับผม ฟิลเตอร์น่ารักหรือเป็นพอโดน่ารักผมว่าผมก็ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์อะไรนะครับเนี่ย ของที่แม่หนูทำอะไรทุกอย่างเลยยกเว้นตัวหนูยกตัวอย่างเช่นตัวหนูเองนะครับผม คือ พี่อ่ะ เป็นคนชอบกินของรสจัดนะครับหนูเนี่ยรสจัดหรือเปล่านะครับ มามอทออีกอยากไปเหมือนกันนะครับมากล้ามอีกต้องไปอ้อนเจ้าของร้านกล้ามแล้วนะครับ จ้างสบตาทั้งชีวิตคิดกี่บาทนะครับบอกแล้วว่าสามสิบล้านเรื่องเงียบนะครับ เพิ่มหรือลดนะคะได้ยินไม่ช้า <laughs> วันนี้มาไวอยากเจอทุกคนในตอนกลางวันบ้างนะครับ จ้างค่ะแต่ต่อรองราคาเหลือสองหมื่นได้ไหมไม่ได้จริงๆครับผม รถผมเติมน้ำมันนะครับไม่เติมผักบุ้งแซวเล่นนะครับ วันนี้เพิ่งจองโต๊ะที่อุดรสิบสองเมษายนแต่โต๊ะเต็มห้านาทีเปิดจองเกือบไม่ได้ดูกล้าแล้วนะครับ หน้าเหมือนลูกเขยแม่เราเลยนะครับ จริงๆแม่หลายคนเขาก็พูดแบบนี้นะ <laughs> มัวมาเราก็ฟังไม่ออก เพราะมัวแต่มองนักร้องอืม สวัสดีนะครับพาแวร์นะครับผม สวัสดีคุณปิ่นนะครับ ไม่จีบแล้วแต่งเลยแล้วกันพอดีรีบนะครับเอามาแม่บอกนะรออยู่เนี่ยบอกจะมีแต่คนยกขันหมากมาไม่เห็นมาสักคนเลยนะครับบอกเจอหน้าค่ายเลยครับผม <laughs> ไม่เอาคนหล่อสุดในโลกต้องเอาคนที่เท่ที่สุดใน LOVEiS นะครับจะเป็นผมทันทีเลยครับพนักงานทุกคนจะรู้ว่าใครเท่ที่สุดใน LOVEiS นะครับเอ้ยไม่ได้ว่ะเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวคนจะเข้าใจแล้วส่งไปให้ลูกพี่ต้องเอาเป็นเอาเป็นแบบส่งให้โด SLAPKISS นี่แหละนะ จ้างมาร้องเพลงที่บ้านหน่อยที่ร้านคนเยอะนะครับจ้างเลยจ้างเลยมาครับ เออลืมนะครับ คิดถึงโดคืนนี้อยากไปดูมากเลยแต่ติดงานนะครับ พี่โดอวยพรให้สอบติดหน่อยเพิ่งไปสอบมาสู้ๆนะครับขอให้สอบติดรอเพลงคนโสดอยู่เดี๋ยวทำให้นะครับเย็นนี้กินอะไรดีตามปกติถ้าไปเล่นร้านเหล้า SLAPKISS ก็จะมีเมนูประจำครับกุ้งแช่น้ำปลา เอ่อต้มยำกุ้งลาบทอด เอ่อหมูทอดน้ำปลานะครับประมาณนี้ อยากให้พี่โดมาเล่นที่ร้าน You Like ปากช่องจังเลยค่ะทีรีเบิร์ดก็มาแล้วทรีแมนกำลังจะมาเดี๋ยวไป SLAPKISS บอกให้พี่เขาติดต่อมาเลยนะครับ แค่อยากกลับไปขอโทษนะครับพี่แต่เขาคงไม่อยากเจอแล้วครับ บางทีเรามองว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะทำให้เขาได้คือการออกมาจากชีวิตเขานะครับ นุงโดกินปลาร้านะครับใช่ครับ รอเพลงข้างรักอยู่จะบอกว่าเมื่อวานเขียนได้ละสี่บรรทัดนะครับเพลงรักนะครับ เพลงใหม่ตรงไม่ไหว move on จากเพลงนี้ไม่ได้เลยฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยจริงๆขอโทษที่เข้าไปเป็นเรื่องไม่ดีในชีวิตเธอร้องสดอีกสักรอบมา one two three คนอย่างฉันมันคงไม่สมควรจะได้หรอกความรักมันไม่สมควรแม้ที่จะได้กอดเธอจะได้จูบเธอไม่มีสิทธิ์แม้จะไปบอกรักเธอก็ถูกของเธอฉันมันไม่ควรจะมีหรอกความรักเพราะว่าฉันมันไม่เคยทำให้เธอสุขได้สักนิดเลยต้องขอโทษที่ไปเป็นเรื่องไม่ดีในชีวิตเธอ ครับ ก่อนเข้าเมษาขอเข้าตาโด้หน่อยได้ไหมเอาอะไรที่มันไม่เหมือนคนอื่นได้ไหมเราเห็นอะไรอย่างเงี้ยมาบ่อยแล้วนะครับ เก็บค่าสินสอดแป๊บจะให้แม่ไปขอได้เลย เอ็ม วี ถ้าเราเจอกันอีกปล่อยวันที่สองเมษายนนะครับฝากดูด้วยพี่ก้าขายของช่วยวงหน่อยได้เลยครับผม รอเสมอ อย่างเธอไม่มีหล่อมีแต่หล่อกับหล่อมากอืมปากหวานนะครับคุณตัวโต๊ดนะครับ มาเร็วจัง เดี๋ยวจะไปอยู่ร้านที่จ้างที่เบิร์ดให้จ้าง SLAPKISS เก่งมากนะครับ แมวเพิ่งเสียวันนี้เศร้ามากไม่เป็นไรนะครับน้องแค่กลับดาวแมวเฉยๆนะครับ อยากให้ SLAPKISS มาเล่นพิษณุโลกบ้างอยากไปเหมือนกัน ดีใจที่ได้เจอเวลานี้ พี่โดลูกรักพระเจ้ามากเลยค่ะเราว่าไม่น่านะครับ พระเจ้าน่าจะไม่ค่อยรักเราเท่าไหร่นะครับ พี่โดมาหม่ำอย่างยังครับผมเอาละเอาอะไรครับ ผม นั่งฟังแล้วตลกมากขอบคุณที่มาเป็นสีสันวันนี้ กรี๊ดตบจูบจนลืมเนื้อเพลงเลยค่ะ อยากให้มาบุรีรัมย์พรุ่งนี้มีหน้าค่ายรถติดแล้วนะไปต่อคิวนะครับ โดสุดเท่ขอบคุณครับ ร้อยเกมาสุราษฎร์อยากไปทุกจังหวัดเลยจริงๆอ่ะผมรอขูด แผนที่ประเทศไทยอยู่นะ จ้างไปร้องเพลงงานแต่งได้ไหมคะพี่โดน่าจะเหนื่อยหน่อย เป็นทั้งนักร้องเป็นทั้งเจ้าบ่าวเราร้องแค่ลุงผิดได้ไหมครับ ขอเพลงแนวสู้ๆนะเธอนี่ไงมีเพิ่งปล่อยนะครับกับน้องบีนไปถ้าเธอไม่ไหวนะครับลองไปฟังดูให้กำลังใจได้ดีมากนะครับ อยากกินพี่โดทอดนะครับได้เลย ส้มตำร้านไหนอร่อยคะ เอาที่ไหนดีกว่า อยากเอาสินสอดไปขอแต่สินสอดที่เช่าไว้ยังไม่ว่างรอก่อนนะครับอายุถึงยี่สิบยังลูกนะครับ บอกแม่เราอย่าเพิ่งโทรหาเราได้ปะขอดูไลฟ์ลูกเขยอยู่ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้นะครับ เดี๋ยวจ้างร้านติดต่อวงไปเลย หนังล่าสุดที่ดูคือผมเหรอ นี่ไง Friend Zone นะครับ ดูเล็บชัดๆลอกหมดแล้วนะครับวัยรุ่นทั้งหลาย ชอบเพลงถ้าเธอไม่ไหว feat กับน้องบินมากเลย ดีมากอยากไปฟังสด แนะนำ หนังสือหน่อยครับเดี๋ยวแนะนำนะครับแต่ตอนนี้ใกล้หนึ่งทุ่มแล้วเดี๋ยวผมจะอีกสักสองนาทีผมจะให้ทุกคนไปรอดู เอ็ม วี ของพี่นนท์นะครับที่ YouTube Love Is นะครับ เพลงเธอมีคนเดียวบนโลกนะครับเดี๋ยวผมจะร้องเป็น teaser ตาม
คนอัดอยู่นี่คนอัดอยู่
อ๋อเฮ้ยมึงเป็นคนอัดเบสเหรอ
ใช่ใช่
อ่าแล้วก็ก้าเป็นคนอัดเบสเธอมีคนเดียวบนโลกนะครับพี่เติร์ดทิลลี่เบิร์ดเขียนเนื้อนะครับผมยังไงฝากด้วยนะเพลงใหม่ของนนทนนท์นะครับเอาร้องก่อน ฉันจะไปหา เธอคนที่สอนให้เข้าใจ มันไม่มี ไปฟังดีนะครับ ผมก็ร้องตาม teaser มาแบบนี้นะครับ ช่วงนี้มีเล่นคอนเสิร์ตไหนบ้างมีเล่นฟังพีทวันนี้นะครับเมเจอร์ หนูชอบพี่โดค่ะ เหมือนคนอื่นไหม ไม่เหมือน ดีครับ โอเค ประมาณนี้ก่อน ไม่ใช่ว่าอ่านไม่ทันนะ แต่ว่าอยากจะให้ทุกคนอะไปดูเพลงใหม่ของพี่นนทนนท์นะครับ ที่จะปล่อยในอีกสองนาทีไปรอเลย เพลงดีมาก จะเปลี่ยนสีเล็บเมื่อไหร่ เร็วๆนี้ครับผม อ่ะสำหรับไลฟ์นี้ประมาณนี้พอสำคัญวันนี้ใครว่างนะครับ SLAPKISS เล่นที่ร้านฟัง Please นะครับ เมเจอร์รัฐแถวเซนลาดนะครับ มาดูได้นะครับ วงบันเทิง ขึ้นสี่ทุ่มครึ่งนะครับ มารอดูได้แล้วก็ตอนนี้ เอ็ม วี เพลงใหม่ของพี่นนทนนท์นะครับกำลังจะปล่อยฝากไปดูด้วยนะครับ ชื่อเพลงว่าเธอมีคนเดียวบนโลกแต่งโดยพี่เติร์ดและอัดเบสโดยคุณกล้านะครับ แล้วก็ฝากเพลง SLAPKISS ด้วยนะครับ ขอโทษที่เข้าไปเป็นเรื่องไม่ดีในชีวิตเธอนะครับ ฝากด้วยจะสามแสนแล้วฝากด้วยฝากแชร์ให้ญาติโกโหติกาพี่น้องเลยนะครับผม ไว้เจอกันวัยรุ่นทั้งหลายไปละจุ๊บบาย